สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเจ้า DOOSAN ครับ DOOSAN DX225LCA กำลังจะเล่นต้นไม้คุณผู้ชม มันจะเป็นต้นพยุงนะนี่ แต่ว่า <coughs> นี่ครับที่เขาเหลือๆไว้น่าจะเป็นต้นพยุงนะคุณผู้ชม ขออนุญาต <coughs> กรมป่าไม้เรียบร้อยครับ อยู่หน้ากรมป่าไม้เลย ไม่ได้เจอกันนานครับ สำหรับเจ้า 225 LCA นี่ ถือว่าทรุดโทรมลงไปเยอะเหมือนกัน เอาแล้ว อ๋อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องขึ้นเคลียร์นะคุณผู้ชมนะ โอ้เกาะมาเลยครับ ตรงที่ผมถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็เป็น หน้ากรมป่าไม้จังหวัดร้อยเอ็ดนะคุณผู้ชมนะ อยู่ที่อำเภอพนมไพรนะครับ เสียงอาจจะดูเบาๆนะ ผมพูดดังไม่ค่อยได้ครับ ผมรู้สึกปวดฟันนะคุณผู้ชม ต้องบอกว่า สำหรับคนที่เป็นฟันผุนะครับ จะไม่ชอบอากาศเย็นนะ เพราะว่าเส้นเลือดมันหดแล้วทำให้ปวดฟันนะครับ ผมเองก็เหมือนกัน อันนี้ roller 9 ตัวนะครับ roller 9 ตัว carrier 2 ตัวใบแท็ก 80 เซน ตอนนี้ใช้เครื่อง DOOSAN ปั๊ม DOOSAN 225 LCA นี่ก็เขาเรียกว่ามันจะมีระบบกันตก สมมติว่ายกของหนักๆ หรือว่ากำลังอุ้มดินหนักๆอยู่สายไฮดรอลิกแตกเนี่ยมันจะไม่ตกหรือว่าจะไม่ร่วงนะคุณผู้ชมนะ บูมมันจะไม่ตกลงมาใส่ กระบะรถดำนะครับ หรือว่าของที่ยกเนี่ยมันจะไม่ตกลงมาใส่พื้น ว่ามีระบบกันตกครับ ว่าบุ้งกีของดูซานไม่เหมาะกับงาน clearing นะเดี๋ยวผมให้ดูบุ้งกีเขาเดี๋ยว ต้องดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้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 ฟาดรถด้วยกัน <laughs> อันตราย หักหมดนะครับทำลายให้มันสิ้นซากไปเลย โอ้ <laughs> หิวจระบีจัดแล้วครับรถเนี่ยร้องไม่หยุดเลย ตัวนี้บุ้งกีเขาอยู่ที่ 1.17 ลูกบาศก์เมตรครับ หรือว่า 1.17 คิว น้ำหนักตัวนี่ก็ ประมาณ 22 ตันครึ่งครับ สำหรับ DOOSAN ผมเองก็ไม่ได้รีวิวนานแล้วนะ ก็อาจจะลืมสเปคครับ ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ สำหรับเจ้า 225 LCA เป็นโซน ก็เรียกว่าเป็นโซนอุดรนี่นะครับ DOOSAN นี่จะเยอะมากเลยนะโซนอุดร โซนยโสธรนี่ไม่ค่อยมีครับมีแต่โกเบ เป็นหลักเลย นี่ผู้ชมดู <coughs> เดี๋ยวให้ดูบุ้งกีเขา <coughs> เศษฝุ่นเยอะมากครับ เข้าหัวเข้าตา เป็นแถวนี้มันเป็น ดินทรายซะด้วยนะ จะหักไหมครับเนี่ย โอ้ อุ้มไปเลยครับ <coughs> อ้าวก็น่าจะโอเคก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ เราก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First แต่ว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า DOOSAN DX225LCA ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ